ใกล้จะเปิดฤดูกาลใหม่หลายทีมใหญ่ถูกจับตาว่าจะเป็นทีมเต็งในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันนี้เราจะพามาดูกันครับ 5 ทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลใหม่มากที่สุดว่าจะมีใครกันบ้าง สวัสดีครับ อยากเฟี้ยวเลี้ยวมายิงทีวีในวันนี้เราจะพามาพูดคุยกันถึง 5 ทีมเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาล 2023-2024 ที่กำลังจะถึงนี้ โอ้หลายคนพูดถึง อันดับเต็งแชมป์กันแล้วว่ามีทีมไหนน่าสนใจกันบ้าง โดยในวันนี้เราก็คัดมา 5 ทีมแล้วกันที่คิดว่าน่าจับตามองในฤดูกาลหน้า อาจจะมาเป็นตัวละครหลักมาสร้างเซอร์ไพรส์ให้ได้ลุ้นกันในรอบลึกๆว่ามีใครกันบ้าง เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ อันดับ 5 เรามาพูดถึงอันดับ 5 กันเลยดีกว่า เต็ง 5 คิดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอาร์เซนอลนั้นเป็น 2 ทีมเต็งที่ค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันในตำแหน่งเต็งกลางๆ เต็งอันดับ 5 2 ทีมนี้ถือว่ามีพัฒนาการที่ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงค่อนปีที่ผ่านมา พวกเขาได้กลับมาลุยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกครั้ง ได้กลับมาลุยแบบพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งในรอบหลายปี ในฤดูกาลที่ผ่านมาพวกเขาทำผลงานได้แบบน่าชื่นชมและน่าปรบมือให้จริงๆ ด้วยการพัฒนาในเชิงบวกในระยะเวลาไม่นานครับ แต่ทั้งมิเกลอาร์เตต้ารวมไปถึงเอนริกเทนฮากกุนซือของทั้งสองทีมนั้นเข้ามาแล้วค่อยๆบิวทีมในแบบที่ มีเด็กหนุ่มมีเลือดใหม่ มีการผสมผสานความเก๋าลงไป มีแท็กติกใหม่ๆ ทำให้ทีมนั้นมี energy มากยิ่งขึ้นในการลงเล่น อาร์เซนอลไม่ได้ไปบอลยุโรปนานหลายปีแล้ว กลายเป็นว่าปีที่ผ่านมาทำได้ดีเกินคาด ถึงขนาดว่าตอนแรก plan เอาไว้ว่าจะไปลุ้น top four แต่จบด้วยการไปลุ้นแชมป์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงแม้จะพลาดไปอย่างน่าเสียดายก็ตาม ส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันครับ คิดว่าจะไปลุ้น top four ทีแรกแต่จบด้วยอันดับ 3 บีอาร์เซนอลบีนิวคาสเซิลถือว่าทำได้ผลงานได้ยอดเยี่ยมมากๆ กับการได้ key man หลายคนมาไม่ว่าจะเป็นคาเซมิโร่ รวมไปถึงการเข้ามาฤดูกาลแรกของเอริกเทนฮากทำได้แบบ น่ายกย่อง และการเสริมทัพครับมันน่าสนใจมากๆในช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานี้ เมื่อพวกเขารู้แล้วว่าจะไปได้ลุยในยูฟ่า อาร์เซนอลเองเสริมแบบจัดหนักจัดเต็มที่หลายคนว้าวกันพอสมควรเลยคายฮาวเวิร์ดค่าตัวแบบสูงแต่อาร์เซนอลกล้าดึงเข้ามา มาเสริมมิติมาเพิ่มมิติในเกมรุก ไม่ใช่เพียงแค่ในเกมรุกเท่านั้นที่อาร์เซนอลเลือกที่จะเติม เดแคลนไรซ์โอ้โหดึงตัวเป้งๆมาค่าตัวระดับ100 ล้าน ดึงเข้ามาแล้วมาเป็นจอมทัพมาเป็นแม่ทัพคนใหม่ให้กับทีม ยอรี่ทิมเบอร์มาเสริมในแผงหลัง ฤดูกาลที่แล้วมีประสบการณ์แล้วเรื่องวิลเลียมซาลิบาเจ็บ คราวนี้ก็เลยดึงทิมเบอร์มา ยังมีเบนไวท์อีก ในสต็อกอยู่แล้ว โอ้โห squad ทีมอาร์เซนอลน่าสนใจ ยูไนเต็ดก็เช่นเดียวกันครับ ฤดูกาลแล้วยอดเยี่ยม ฤดูกาลที่แล้วยอดเยี่ยม ฤดูกาลนี้ เติมเมสันเมาส์เป็นกองกลางที่ มิติเล่นได้หลากหลาย ริมเส้นเชิงลุกกลางลุกเล่นได้หมด ไม่ใช่เพียงแค่เมสันเมาส์ยังมี ผู้รักษาประตูคนใหม่ที่เอริกเทนฮากนั้นให้ความมั่นใจให้ความไว้วางใจมากๆ และเป็นลูกทีมเก่าของเขาอังเดโอนาน่าสรุปสุดท้ายเดินเกมเร็วมากแล้วก็จบได้จริงๆ การเสริมทัพของทั้งสองทีมน่าสนใจมากๆ squad ทีมทั้งคู่พร้อมลุ้นแชมป์พร้อมลงเล่นทั้ง3ถ้วย แล้วทั้ง2ทีมนี้น่าจะเข้ามาเป็นอีก2ตัวละครหลักที่น่าสนใจมากๆสำหรับการแข่งแย่งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันในฤดูกาลหน้าต้องรอชมกันเลยครับ มากันถึงเต็ง4กันบ้าง หลังจาก ไม่ประสบความสำเร็จมาพักใหญ่ๆสำหรับถ้วยยุโรปกับทีมทีมนี้ แต่ฤดูกาลหน้าพวกเขากลับมาแบบเต็มตัวแล้ว FC บาร์เซโลนา มันเริ่มเข้าสู่ยุคใหม่ของพวกเขาแบบเต็มตัวแม้ฤดูกาลที่ผ่านมาช่วงที่ผ่านมาจะเผชิญกับสายลมของการเปลี่ยนผ่านที่มันโหมกระหน่ำเข้ามาแบบไม่หยุดยั้ง มันหนักหนาเอามากๆนะครับช่วงที่ผ่านมาสถานะทางการเงินบอร์ดบริหารนักเตะถ่ายเลือดย้ายเข้าย้ายออกเต็มไปหมดคันโยกที่ต้องใช้ มันคือความจำเป็นทั้งนั้น แต่ตอนนี้มันทุกอย่างมันเริ่มนิ่งเริ่มสงบเริ่มอยู่ในทิศทางเริ่มอยู่ในค่อนของการพัฒนา บาร์เซโลนากลับมาแล้วเป็นซีซั่นที่ได้ลุ้นเต็มตัวอีกซีซั่นหนึ่งหลังจากที่ฤดูกาลที่แล้วแม้ในถ้วยยุโรปจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากแต่ในลาลิก้าแสดงให้เห็นแล้วว่าบาร์เซโลนา ค่อยๆกลับมาอยู่ในทิศทางที่ควรจะเป็น กลับมาเป็นแชมป์ลาลิก้าได้เหนือทั้งเรอัลมาดริดรวมไปถึงแอตเลติโกเดมาดริด ตอนนี้กลับมาลงเล่นทั้ง3ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโคปาเดเลแล้วก็ลาลิก้าสเปนฤดูกาลหน้า โอ้ที่ผ่านมามันอาจจะเหนื่อยหน่อยยากลำบากหน่อย แต่ฤดูกาลหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างมันกำลังอยู่ในเส้นทางการพัฒนาแม้จะมีการถ่ายเลือดเหมือนกันนะครับในฤดูกาลนี้ก็มีการออกไปของจอร์ดี้อันบาเซโจบูสเกตเกลาดปีเก้แต่ก็ได้หลายคนเติมเข้ามาเช่นอิลคายกุโดกันเติมความเก๋าเพิ่มมิติแล้วก็มีตัวสดใหม่อยู่แล้วมีเด็กดาวรุ่งอยู่แล้วทั้งเปดี้ทั้งกาบี้ข้างหน้ามีป๋าเลวานคอยจบสกอร์ข้างหลังเหนียวแน่นด้วยอาราโค หลายสิ่งหลายอย่างมันเริ่มเข้าที่เข้าทาง บาร์เซโลนานั้นน่าสนใจมากๆ ภายใต้การคุมบังเหียนของชาบี เอร์นันเดสที่บอร์ดบริหารให้ความไว้วางใจ แล้วก็ให้ระยะเวลากับชาบีในการถ่ายทอดจิตวิญญาณของเขาลงไปให้กับลูกทีมโดยตรง มากันถึงเต็ง3ครับ จะไม่มีทีมนี้ไม่ได้ ราชันชุดขาวเลอันมาดริด ยังไง5อันดับก็ต้องมีมาดริดอยู่แล้ว เพราะว่าทีมนี้คือเจ้าพ่อแห่งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พวกเขาถือว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านเหมือนกัน ในช่วงที่ผ่านมาแม้จะไม่ได้ซื้อนักเตะอะไรแหลกลานเหมือนที่ผ่านมา แต่ฤดูกาลนี้ฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเรอัลมาดริดและก็เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์สำคัญของบอร์ดบริหาร ที่พวกเขาต้องเปลี่ยนผ่านนักเตะและก็ต้องถ่ายเลือดครั้งใหญ่ โทนี่โครส ลูก้าโมดริช เริ่มอยู่ในวัยที่ล่วงโรย คาริมเบนเซม่าก้าวออกไปแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้เอ็มบัปเป้มาร่วมทีม เอ็มบัปเป้คือหนึ่งใน point ที่บอร์ดบริหารวางเอาไว้ว่าจะเป็นตัวแทนเป็นคนสำคัญในเกมรุกของมาดริดในยุคใหม่ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้มาร่วมทีม ในฤดูกาลที่กำลังจะถึงนี้ก็อาจจะจำเป็นต้องใช้วินิซิอุสรวมไปถึงโรดิโก้ ตรงกลางได้จูดเบลลิงแฮมกับอาดากูแลมาเติมแล้วถือว่าเป็นอนาคตให้กับทีมได้ยาวๆครับสำหรับ2คนนี้ยังมีกามาแวงก้าเฟเดริโกบาเวเดอีก ถือว่ายอดเยี่ยม squad ทีมของเรอัลมาดริดหลายคนอาจจะมองว่า ยุคนี้ อาจจะดูไม่ได้ว้าวเท่า BBC ที่ผ่านมา แต่มาดริดก็คือมาดริดมีนักเตะเลือดใหม่ผสมกับความเก๋าที่ในทีมมีอยู่ มันเป็นอะไรที่ประมาทไม่ได้เลยจริงๆ ข้างหลังก็แน่นๆด้วยลูดิเกอร์ อาราบามิลิตาผู้รักษาประตูก็กูตัว ตรงกลางนี่ไม่ต้องพูดถึงข้างหน้าก็มีความปราดเปรียวของวินิซิอุสของโรดิโก้ ถือว่าซีซั่นใหม่ ยังไงยังไงก็ห้ามประมาทราชันเด็ดขาด และมาถึงเต็ง2อาจจะกระท่อนกระแท่นหน่อย แต่สื่อต่างประเทศก็ยกไว้แบบนั้นว่าคือบาเยิร์นมิวนิก บาเยิร์นมิวนิก ต้องยอมรับครับว่าซีซั่นที่ผ่านมาพวกเขา กล้ำกลืนฝืนทนพอสมควร แล้วก็น่ากระอักกระอ่วนใจถึงปัญหาหลายๆอย่างในทีม ตั้งแต่บอร์ดบริหารเปลี่ยนบอร์ดผอ.กีฬา CEO ลงมาจนถึงนักเตะ แล้วก็กุนซือ แต่ฤดูกาลนี้ บอร์ดบริหารให้ความไว้วางใจโทมัสทูเคิลแบบเต็มที่ แล้วบอกว่าโทมัสทูเคิลนั้นต้องการเวลาต้องการ pre-season โอเค ตอนนี้ก็ให้ pre-season ทูเคิลเต็มที่แล้ว นักเตะหลายคนถูกเสริมเข้ามาครับ ราฟาเอล เกเรโร คอลาดไลเมอร์ คิมินแจเข้ามาเติมเต็มในแผงแดนหลังและแดนกลาง ตรงกลางโอเคปึกอยู่แล้วล่ะ ไม่น่ามีอะไรต้องปรับเปลี่ยนขนาดนั้นแล้ว แม้ว่าทูเคิลเขาจะบอกว่าอยากจะได้คนมาเสริมอีกนะ แต่ข้างหลังถือว่า โอเคแล้วครับตอนนี้ ราฟาเอล เกเรโรมาเสริมแบ็กซ้าย ตรงกลางมีคิมมินแจมาแทนเอ็นนองเดส และอาจจะปล่อยปาวา แล้วก็อาจจะได้คายวอลเกอร์มาแทนอีก ส่วนตำแหน่งอื่นริมเส้นอะไรโอเคหมดแล้ว เหลือสุดท้าย ช็อตเด็ดคือหน้าเป้า ที่กำลังเจรจากันอยู่กับแฮร์รี่เคน ถ้าสุดท้ายก็ต้องรอดูกันว่าถ้าบาเยิร์นได้แฮร์รี่เคนมา จะเป็นศูนย์หน้าคนที่ใช่ที่พวกเขาตามหาหรือไม่หลังจากที่ไม่มีเลวันดอฟสกี้ แล้ว สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจ แม้ว่าฤดูกาลที่ผ่านมา บาเยิร์นมิวนิกไม่มีหน้าเป้าธรรมชาติ มีแค่ชูโปโมติงคนเดียวที่ไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่ยังยิงไปถึงระดับ 90 กว่าลูกในฤดูกาลที่ผ่านมายังยิงประตูได้เป็นกอบเป็นกำด้วยวิธีการเล่นที่หลากหลาย มันเป็นอีกหนึ่งเครื่องเตือนที่น่าสนใจสำหรับทีมอื่นๆครับว่าถ้าได้แฮร์รี่เคนมาบาเยิร์นจะกลับมามีเขี้ยวเล็บที่มันน่ากลัวเหมือนเดิม แล้วก็น่าจะ เป็นอีกหนึ่งทีมที่ประมาทไม่ได้เลยในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วน่าจับตามองมากๆถ้าหากเขี้ยวเล็บของเสือตัวนี้ครบ ฤดูกาลหน้าในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกบาเยิร์นจะกลับมาทวงบัลลังก์หรือไม่ต้องรอติดตาม และอันดับที่ 1 ต้องให้เขาครับนาทีนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกเซตไว้แบบ complete แล้ว ระบบทุกอย่างของเป๊ป กัวร์ดิโอล่าที่มันมีอะไรใหม่ๆงอกมาเสมออะไรใหม่ๆขึ้นมาเติมเต็มเสมอ โอเคแหละมีขุนพลสำคัญต้องออกจากทีมไปอิลคายกุนโดกันและอาจจะเป็นคายวอลเกอร์ด้วย รวมริยาดมาเลสด้วยอาจจะรวมไปถึงแบร์นาโดซินวาด้วยก็ได้ หลายหลายคนมีการเปลี่ยนผ่านหลายคนมีการก้าวออกจากทีมไปแต่กัวร์ดิโอล่าไม่ได้ concern ถึงตรงนั้นแน่นอนฟุตบอลมันต้องมีการเปลี่ยนผ่านอยู่แล้ว และนี่คือสิ่งที่เป๊ปวางรากฐานให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มีคนออกแต่ก็มีคนเติม กุโดกันออกไปก็มีเมเตโอโควาซิเติมเข้ามา หลายสิ่งหลายอย่างมันแสดงให้เห็นครับว่า แมนเชสเตอร์ซิตี้มีการเปลี่ยนผ่านให้มันค่อนข้าง smooth มากๆแล้ว ข้างหน้าก็มีฮาแลนด์ที่มันลงตัวอยู่แล้วตรงกลางก็มีเดอะบอยริมเส้นกิลลิตบานาโดยังอยู่ฟิลโฟเดนข้างหลังรูเบนดีอาร์ตอาคานยี่นาธานอาเก้หยิบจับใช้ได้หมด แมนเชสเตอร์ซิตี้มีเสถียรภาพในทีมที่มันลงตัวที่มันลงล็อก และไม่น่าแปลกใจที่พวกเขามีทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพรีเมียร์ลีก FA คัพในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นเครื่องการันตีรวมไปถึง ยูฟ่าแรงกิ้งเป็นอันดับ1และจะถูกจัดอยู่ในเต็ง1ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า และนี่แหละครับคือ5ทีมเต็งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลหน้า ที่วันนี้เราเอามาฝากเพื่อนๆกัน แล้วหากเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรสำหรับ 5 ทีมเต็งแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ อยากเพิ่มเติมทีมไหน คิดว่าทีมไหนเด็ดทีมไหนน่าจะเป็นม้ามืดจัดมาเบิ่มๆใต้คอมเมนต์ มีฟีเจอร์ Super Thanks เรียบร้อยวันนี้อยากเฟลมี่ทีวีลาไปก่อน สวัสดีครับ